ณช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อจากนี้ไป ท่านจะได้พบกับนักร้องที่ท่านไม่อยากจะพบ แต่เขาอยากจะพบกับพวกท่านเสียเหลือเกิน ถ้าเอ่ยชื่อขึ้นมา รับรองว่าทุกท่านจะต้องร้องอ๋อ เพราะไม่รู้จัก เขาคนนั้นก็คือ ไอ้หนุ่มขี้เหร่มาเท่ปูเป้เพชรบ้านนา
ไม่มีอีกแล้วครับ ต่อไปจะเป็นสวัสดิการทั่วหน้าไม่ต้องพิสูจน์ความจน ผู้สูงอายุเบี้ยตอนนี้ หกร้อย บาทต่อเดือน เราจะเปลี่ยนให้เป็น สามพัน บาท
ฟังข่าวดีใจ รัฐบาลชุดใหม่ เขาจะให้สามพัน เหมือนคลองขาดน้ำ ปลาที่รอวัน เปลี่ยนฉับพลันได้ทันสิ้นใจ เหมือนข้าว ในนา อีกทั้งดอกไม้ผักหญ้าชูช่อไสว คล้ายคนสิ้นแรง แถมเป็นไข้ หมอช่วยไว้ให้ได้เยียวยา ยี่สิบบาทต่อหนึ่งวัน หกร้อยนั้นก็พอช่วยได้ ได้อยู่นะ ซื้อน้ำหนึ่งขวด แถมยาพารา ส่วนข้าวปลานั้นค่อยว่ากัน หก สิบ เจ็ดสิบ เริ่มอ่อนแรง ทั้งแขนทั้งขาเริ่มแกว่ง เดินยักแย่ยักยัน ขอบคุณจากใจ ผู้แทนทุกท่าน ได้สามพันช่วยพอประทัง คน แก่ ยากจน แก้ขัดสนเช้าค่ำช่วยชีพยัง ได้ซื้อยูกยา เจ็บป่วยทุกครั้ง ช่วยประทังข้าวปลาได้กิน